ฝ้ายนัดกับอาจารย์ก๊อฟไว้ที่ Piccadilly Bangkok ค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะฝ้ายอยากจะชวนอาจารย์ก๊อฟมาดูโครงการอีกหนึ่งโครงการที่ฝ้ายสนใจ นั่นก็คือโครงการ A Space Me Piccadilly ซึ่งอยู่ด้านหลังโครงการ Piccadilly Bangkok แห่งนี้นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับฝ้ายครับ
เป็นไงคะอาจารย์เดินทางมาลำบากไหมคะมาตรงนี้
มาง่ายมากนะฮะท่านผู้ชมขับรถเข้ามานะฮะในสุขุมวิท 77 นะฮะ
ค่ะ
มาประมาณสัก 3 กิโลนะฮะแค่นั้นเองแล้วก็จะเห็นซ้ายมือโดดเด่นด้านหลังนี้ก็คือ Piccadilly นะเป็น
นี่ที่ที่เรานัดกันค่ะ
community mall ฝ้ายจริงๆนะฮะนี่เป็น community mall แห่งเดียวเลยนะในเส้นอ่อนนุชนี่นะฮะตัวรูปแบบสถาปัตยกรรมผมว่าโดดเด่นมากนะฮะเราจะเห็นนะฮะสิ่งที่รูปแบบของตัวสถาปัตยกรรมเป็น English Old Town นะฮะเราจะเห็นว่าเหมือนอังกฤษสไตล์อังกฤษที่แบบดูแล้วแบบย้อนยุคนะฝ้ายนะตัวร้านค้าผมว่าน่าสนใจมี
ค่ะ
Max Value ร้านกาแฟร้านอาหารหลายชนิดเลยให้เลือกสรร
อ๋อ ที่ด้านหลังเปิดตลอด 24 ชั่วโมง
ใช่ครับนะฮะสำหรับที่ตั้งและการเดินทางนะฮะท่านผู้ชมสามารถมาที่โครงการนี้ได้นะฮะด้วยรถไฟฟ้า
ค่ะ
BTS นะฮะแล้วก็นะฮะต่อแท็กซี่หรืออะไรต่างๆเข้ามาแต่ถ้ามาอยู่ที่โครงการนะครับ ASpaceMe Piccadilly นะฮะเขามี shuttle bus นะฮะในการที่จะพาไปส่งยังตัวสถานีอ่อนนุชของ
อ๋อ
BTS ครับฝ้าย
สะดวกสบายแล้วไม่ไกลจากถ้าเกิดว่าเราต้องการจะออกทางเส้นสุขุมวิทก็ได้หรือว่าจะออกไปทางเส้นฝั่งศรีนครินทร์นี่ก็ได้เหมือนกัน
หรือว่าใครจะไปสุวรรณภูมินะก็สามารถไปนะฮะ Airport Link ได้สามารถนะฮะไปสุวรรณภูมิได้อย่างง่ายดาย
สถานีหัวหมากนี่เองค่ะ
ตรงนี้เองนะฮะเพราะฉะนั้นนอกจากนะฮะความสะดวกสบายความครบครันของ
ค่ะ
Community Mall แห่งนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะฮะว่าโครงการฝ้ายอยากดูหรือยัง
อยากดูมากไปดูหน่อยค่ะ
นะฮะ ไปดูกันดีกว่าว่า ASpaceMe Piccadilly จะน่าสนใจแค่ไหนตามเราไปเลยครับ
ค่ะ
เราเข้ามาใน sales office นะฮะซึ่งบรรยากาศต้องบอกก่อนเลยนะฮะสะท้อนในมุมมองของในแง่ของตัวดีไซน์นะไปสู่ตัวการออกแบบหรืออะไรได้อย่างน่าสนใจ
ค่ะ เนาะเขาตกแต่งได้น่ารักมากค่ะกรรม
ต้องบอกก่อนว่าในการวางผังอาคารนะฝ้ายจะมีตัวอาคารอยู่ 3 อาคารนะซึ่งวางตัวเรียงแนวกันนะฮะแล้วก็ 3 อาคารเนี่ยจะเชื่อมกันด้วยในส่วนของตัวสระว่ายน้ำนะ
อื มในแง่ของระบบหมุนเวียนอากาศพอมีสระว่ายน้ำมาตรงกลางมันช่วยอะไรไหมคะอาจารย์
อันนี้ข้อดีมากฝ้ายที่ฝ้ายถามเพราะว่าความชื้นนะฮะก็จะอยู่ตรงระหว่างอาคารตึกแล้วพอมีลมนะทำให้ห้องทุกห้องเนี่ยผมว่าเย็นเลยเย็นสบายเลยฝ้ายในส่วนของตัวห้องนะฮะเราจะเห็นตัวพื้นที่ด้านล่าง
อื ม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งติดกับสระว่ายน้ำ
อา
นี่เป็นจุดขายส่วนหนึ่งเลยนะของ aspace ที่นี่ก็คือสามารถที่จะเชื่อมต่อไปยังสระว่ายน้ำได้เลยฝ้ายในอีกด้านหนึ่งเป็น
ค่ะ
Garden View ใครที่ชอบนะออกกำลังกายอย่างสระว่ายน้ำนะ
ค่ะ
ผมเจอมาหลายที่เลยสระนิดเดียวอะแต่ที่นี่นะฝ้ายนะ50 เมตร
ก็คือตลอดแนว
เพื่อออกกำลังกาย
ของตัวอาคารเลยเหรอคะ
ใช่และนอกจากนั้นนอกจากสระว่ายน้ำนะ
ค่ะ
ในส่วนตัวชั้นล่างก็จะมีในส่วนของตัวฟิตเนสนะฮะในสามารถที่จะแยกมาออกกำลังกาย take view อะไรต่างๆได้อย่างนะสบายใจที่น่าสนใจก็คืออาคารเนี่ยสูง
ครบ ค่ะ
8 ชั้นไม่ได้หนาแน่นมาก
ค่ะ อืมแล้วพวกอย่างฝ้ายมีรถอย่างเงี้ยต้องกังวลไหมคะเรื่องที่จอดรถออกไปไหนทีนี่จะกลับมาจอดได้ไหมหรือว่าอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ครับ นับว่าที่นี่นะฮะพอเราไปดูข้อมูลหรืออะไรต่างๆข้อมูลที่น่าสนใจก็คือเขาใช้ระบบที่เรียกว่า mechanical parking นะฮะ
เป็นระบบใหม่
เป็นระบบใหม่พูดกันง่ายๆนะท่านผู้ชมสามารถจอดรถนะเข้าไปแล้วจะมีลิฟต์ตัวยกรถขึ้นไป
ค่ะ
นะฮะข้อดีก็คือไม่ต้องกังวลเลยฮะว่ารถเราจะหายหรือเปล่าจากคอนโดนะฮะ
ค่ะ ไม่ต้องกังวลเรื่องรถชนด้วย
หรือว่าวนกันหลายรอบเปลืองน้ำมันเนี่ยไม่ต้องแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะฮะที่
ค่ะ
aspace พยายามมองวิถีชีวิตในอนาคตได้อย่างน่าสนใจลิฟต์แต่ละอาคารเนี่ยมี 2 ตัวเพราะฉะนั้นเขาคำนวณแล้วล่ะในแง่ของการความเพียงพอในการใช้งานเราไม่ต้องรอนานและอีกจุดหนึ่งนะฮะที่เป็นเกี่ยวกับระบบรักษาความปลอดภัยนะครับอาคารก็ผมว่าก็ครบครันนะ
ค่ะ ค่ะ เออใช
CCTV ระบบรักษาความปลอดภัย
่
24 ชั่วโมง การที่มี Facility ที่ครบครันอย่างที่เราบอกไปนะแล้วก็แยกในส่วนของการอยู่อาศัยเนี่ยออกไปที่สามารถที่จะใช้ชีวิตได้อย่างนะสะดวกสบาย เดี๋ยวเราไปดูห้องตัวอย่างกัน ก็ต้องบอกว่าอาริยาทำได้อย่างฉลาดมากในการจัดพื้นที่นะฮะ
อืม ค่ะ
ห้อง 3 แบบจะแตกต่างกันที่ระเบียงและก็วิวนะฮะ แต่ตัวในส่วนของตัวภายในนะฮะ
อืม
เราอาจจะได้นะฮะในส่วนของการจัดพื้นที่ที่แยกเฉพาะการใช้งานต่างๆครับฝ้าย เดี๋ยวเราเข้ามาดูนะวิธีการจัด planning อย่างที่บอกฝ้ายไว้เลยนะฮะ
ค่ะ
เริ่มจากเข้ามาฝ้ายเราก็จะเห็นนะ
อืม
สำหรับจุดเด่นหนึ่งนะฮะในการจัดวาง planning นะฮะวิธีการวางห้องอันนี้น่าสนใจมากเพราะเขาแยกการใช้งานเป็นส่วนๆทั้งหมดเลยฝ้าย
อืม คือมันจะไม่ปะปนกันอันนี้คือข้อดีเป็นจุดแข็งเลยใช่ไหมคะอาจารย์คือปกติถ้ามันแยกไปตรงอื่นนะก็กลายเป็นเหมือนต้องมีพื้นที่ทางเดินเข้าห้องน้ำทางเดินเข้าครัวเหมือนเสียพื้นที่ให้กับทางเดินไป
ไม่ปะปนกัน ครับ ใช่ วิธีในการที่บอกว่าตกแต่ง fully fit ให้เหมาะกับสำหรับนะฮะตกแต่งในเบื้องต้นสำหรับพวกเฟอร์นิเจอร์ built-in ให้ด้วยของโครงการ ไม่ว่าจะเป็นนะ top ครัว sink หรืออะไรต่างๆเนี่ยชุดด้านบนอันนี้โครงการก็คือทำให้เลย
ได้อันนี้ได้อันนี้ครบอ๋อ
ได้เลยนะฮะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยก็วัสดุนะก็เราเห็นกันเนี่ยเป็น
ค่ะ
particle board แล้วก็นะผิวหน้าก็เป็นพวกลามิเนตแล้วก็ในส่วนห้องน้ำอันนี้นะฮะแยกส่วนเปียกส่วนแห้งอย่างชัดเจนเดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ด้านในกันดีกว่า
ค่ะ อืม
ข้างในนะในส่วน living room นะฮะ ในส่วนตัวนี้กันนี่เป็นไงฝ้าย
โอ้ living room นี่โอเคเลยนะคะได้พื้นที่ใหญ่
นะ จุดหนึ่งต้องบอกก่อนเลยว่านี่คือจุดเด่นนะฮะของตัวห้องซึ่งเราลักษณะเนี่ยอย่างที่บอกกันแล้วล่ะแปลนนะฮะในแง่ของการวางยาวเรียงฟังก์ชันแต่ส่วนที่เราทำให้เรารู้สึกว่าไม่แคบเลยเพราะว่าจริงๆห้องสูง
ค่ะ
2.60 เมตร
ถูกเลย
มันทำให้ดูโปร่งขึ้นแล้วก็ดู
อ๋อ
space ข้างบนนะฮะในการที่เราอยู่เนี่ยมันโปร่งโล่งทั้งหมดเลยตัว living room เนี่ยท่านผู้ชมทางบ้านสามารถที่จะตกแต่งเลือกตกแต่งตามสไตล์ที่ต้องการไลฟ์สไตล์อยากเป็นยังไงทำได้ทั้งหมดแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจก็คือพื้นที่ในส่วนตัวเชื่อมระหว่างห้องนั่งเล่นกับห้องนอนเราพูดกันง่ายๆ
อืม ค่ะ ค่ะ อืมคือห้องนอนเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นห้องนอนได้เต็มปากเพราะเขาแยกพื้นที่เลย
ครับ มันส่วนตัวไง
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเราจะสังเกตเห็นนะฮะก็คือจะมีนะกระจกนะฮะที่บอกนะ3บานเป็นเหมือนวอลเดี๋ยวเราไปดูในพื้นที่ห้องนอนที่จะมีตัวในส่วนของตัวระเบียงเชื่อมกันดีกว่า เข้ามาในส่วนตัวห้องนอนนะฝ้ายนะ
ค่ะ มาดูห้องนอนกันบ้างดีกว่าค่ะอาจารย์ก็ครบทั่วไปที่มีเตียง
ก็จะเห็น
วางได้5แบบอันนี้5ฟุต6ฟุตก็ได้เลยเนาะ
ได้เลยได้เลยก็คือนะชีวิตใครมีมาเริ่มต้นชีวิตคู่ที่นี่ก็ได้เลยนะฮะ
ได้เลย ได้
แต่สิ่งที่จะบอกก็คืออย่างที่บอกนะ
ค่ะ
fully fit ที่บอกนะฮะเขามีตู้เสื้อผ้า built in มาให้เรียบร้อยแล้ว
อันนี้คือเขาให้ด้วยเลยอะ
แล้วก็ในส่วนตัวโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็ตัวกระจกเนี่ยอันนี้ก็คือบิวมาให้เรียบร้อยเสร็จสรรพ
อื
นะ
ม
เนี่ยนะฮะ
มีดีครบคือแล้วตรงนี้อย่างที่บอกตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงของห้อง
ใครอยากเอานะฮะต้นไม้สีเขียวหน่อยนะแขวนไว้หรืออะไรต่างๆได้เลยนี่เป็นตัวอย่างนะท่านผู้ชมของตัวในส่วนของตัวชั้นตั้งแต่ชั้น2ขึ้นไปการใช้วัสดุนะท่านผู้ชมนะก็เป็นวัสดุมาตรฐานนะเดี๋ยวเราไปสรุปกันด้านล่างดีกว่านะฮะว่าอะไรที่เป็นจุดแข็งที่น่าสนใจแล้วก็เป็นส่วนที่เราจะเลือกซื้อโครงการนี้ครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
เรามาสรุปจุดแข็งกันดีกว่า
ค่ะ
ผมว่าข้อแรกนะฮะในแง่ของทำเลนะฮะจากสุขุมวิทเข้ามาที่อ่อนนุชนะฮะไม่ไกลมาก
ค่ะ ใช่สุขุมวิทเข้ามาอ่อนนุชทุกอย่าง
เพราะฉะนั้นจะบอกว่า Facility ตรงนี้อยู่ใจกลาง แล้วก็อย่างที่บอกนะเราสามารถที่จะมาพักผ่อนหย่อนใจหรืออะไรต่างๆที่ Piccadilly ที่เป็น Community Mall ตรงนี้ได้
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ข้อที่เด่นมากๆอีกข้อนึงก็คือการจัดพื้นที่
อืม
สำหรับใครนะที่ดูคอนโดนะฮะในพื้นที่ที่ขนาดที่ compact หน่อย 28-35 ตารางเมตรผมว่าจริงๆแล้วอาริยาทำได้อย่างน่าสนใจ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะท่านผู้ชมที่สนใจนะสามารถมาเยี่ยมชมนะฮะที่ A Space Me นะฮะที่สุขุมวิท 77 นะฮะจะมารถไฟฟ้านะฮะหรือว่ายังไงขับรถเข้ามาก็ได้มาที่
ค่ะ
Piccadilly นะฮะแล้วก็มาดูที่ Sales Office นะมาดูห้องตัวอย่างว่าเหมาะกับไลฟ์สไตล์ท่านผู้ชมหรือเปล่า
เผลอๆไม่ได้แค่ห้องกลับไปนะคะได้ทั้งอาหารอร่อยๆได้ทั้งถ่ายรูปสวยๆหรือบางคนก็เห็นเมื่อกี้มีพรีเวดดิ้งกันมาถ่ายด้วยนะเป็นอย่างนั้นเลยสวยขนาดนั้น
ครับ นะฮะ ครับเพราะฉะนั้นนะติดตามอาจารย์ก๊อฟ
ค่ะ
and Friend นะฮะดูน้องฝ้ายกันต่อไปได้นะฮะไปดูกันดีกว่าว่าโครงการข้างหน้านะฮะเราจะไปดูโครงการไหนยังไงกันบ้างใน
อืม
DDproperty Review นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ